สวัสดีแฟนๆโมโนนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่บีหายไปร่วม
ค่ะ
สาม เดือนนะครับก็เรียกว่าโอ้โหคิดถึงมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะเอาของแถมไปก่อนเลยเฉพาะโมโนนี่เป็นกระเป๋ากระสอบนะฮะช้อปปิ้งใบใหญ่เลยเพราะว่าผมเนี่ยช่วงที่แบบว่าเออเราพักถ่ายรายการนะผมไปนั่งกินต้มเลือดแถวตลาดมา
ค่ะ โห อ่า
โอ้แล้วแบบว่าหลายคนมีกระเป๋าแบบนี้ช้อปปิ้งตลาดยามเช้าอ่ะแล้วใส่ได้เยอะมากใส่ข้าวเหนียวใส่ไก่ย่างใส่อะไรก็เลยอยากทำขึ้นมาเลยออกแบบครับนี่ผลิตพิเศษเลยนะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับเฉพาะแฟนๆโมโนคนละหนึ่งใบรับไปก่อนเลยนะฮะแต่วันนี้เอาสินค้าที่เรียกว่าเป็น
นี่ใช่ เออ โห สวยมาก
best seller ของเราแล้วกันเพราะว่าตัวนี้ครับเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นนะฮะที่หลายคนเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนผสมวิตามินซีนะครับเสริมภูมิคุ้มกันแล้วนี่อยู่ตรงตะกร้านี้ในนี้เนี่ยบรรจุไปด้วยสารสกัดจากขิงกระเทียมมะตูมพลูคาวก็บรรจุอยู่ในกระป๋องนี้เหมือนกันนะครับให้พี่บีลองชงให้ดูหน่อยว่าหน้าตามันเป็นยังไงสักครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เลยนะคะ Immu Collagen ของเรานะคะก็ชงในน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ
อืม
นี่ตัวนี้นะคะที่พี่ชอบเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ
ไขมันก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยแบบนี้
เออ
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานทานได้อย่างสบายใจเลยนะคะแต่ที่บีชอบไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของรสชาติเห็นแบบนี้คือรสส้มๆเลยนะคะ
เออ ครับผม
เหมือนกับแบบน้ำส้มนำเข้าที่เราไปซื้อจากซูเปอร์มากินเลยแบบนี้ค่ะ
เออเออ
ต้องขออภัยนะคะน้ำลายสอมากเลย
<laughs> นี่ผมนึกออกเลยนะฮะจริงๆผมเข้าไปซูเปอร์ผมก็ชอบซื้อน้ำส้มที่แบบว่านำเข้าแล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมอร่อยนัวลิ้นแก้วนี้เป็นอย่างนี้เลยแต่ที่เน้นย้ำไปก็คือน้ำตาล
เลือกจัดรายการได้ไหมเนี่ยโอ้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้พอกินต่อเนื่องนะพี่บีตัวนี้นอกจากออกกำลังกายแล้วคือมันจะทำให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันชุ่มคอชุ่มปอดมากขึ้นเพราะบางทีนะผมนอนเนี่ยสมัยก่อนก่อนที่จะใส่
ค่ะ
เอ ซี แพป ใช่ไหมอ้าปากแอร์ลงคอปุ๊บตื่นมามันจะรู้สึกมันจะอักเสบตลอดเวลา
ใช่
คอมันจะมีเสลดตลอดเวลาตัวนี้ครับนี่ทั้งขิงทั้งมะตูมทั้งพลูคาวนะครับตัวนี้กระเทียมอีกมันจะทำให้หายใจโล่งจริงๆแล้วเสริมกับวิตามินซีที่เสริมภูมิคุ้มกันไปอีกเพราะฉะนั้นจะป่วยยากขึ้นใครที่เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องทำงานอย่างพวกเราเนี่ยควรจะกินทุกวันนะครับแล้วที่สำคัญประหยัดด้วยนะเดี๋ยวจะเฉลยราคานะครับเพราะว่าหลายคนเข้าร้านสะดวกซื้อครับเปิดบิดทีหนึ่งอ่ะยี่สิบบาทแล้วบางทีได้น้ำตาลด้วยนะครับแต่ของเราไม่มีน้ำตาลนะครับอย่างเช่นแม่อูหกสิบปีไปดูครับผมถึงแม้ว่าวัยนะครับใกล้เกษียณนะครับแต่ใจยังรักการทำงานครับแล้วเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนแม่ผมอ่ะนะขนาดว่ามีคนรถไม่เอานะบางทีอยากจะไปเองนะรู้สึกว่ารับผิดชอบตัวเองแต่ทีนี้พอไปครับใส่แมสก็แล้วอะไรก็แล้วกลับมาบ้านครั่นเนื้อครั่นตัวนะรู้สึกเหมือนไข้จะขึ้นตลอดเวลานะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยจะจะป่วยหรือเปล่าแต่ทีนี้เห็นอิมมูครับราคาดีแล้วไว้ใจครับอามาโดครับพอกินไปทุกวันนี้ครับนี่ถอดแมสเดินมีความสุขนะเป็นเกษียณสำราญนะครับถึงแม้ว่าอ่ะยังไม่เลิกทำงานแต่ก็มีความสุขในทุกวันและป่วยยากขึ้นแบบนี้นะเปิดโปรเลยแล้วกันนะคิดถึงโมโนมากเลยนะครับสองแถม
ค่ะ ค่ะ โห อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องครับสองแถมสี่รายการเทปทั่วไปไม่ใช่ครับนี่โมโนครับเอาไปเลยสองแถมหกเช่นเคยครับแปดกระป๋องแปดเดือน
โอ้โห
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอย่าลืมนะวันนี้แถมกระเป๋าใบใหญ่ให้ด้วยหนึ่ง่ใบทั้งหมดนี้จ่ายแค่
นี
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยครับที่ หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับนี่ตามภาพโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะครับซื้อ สอง แถม หก นะครับกลายเป็น แปด กระป๋องกินได้ แปด เดือนรวมแล้ว แปดแสน มิลลิกรัมจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมกระเป๋าด้วยนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับจะตกกระป๋องละ สองร้อยสี่สิบแปด บาทกว่าเท่านั้นเองนี่คือคอลลาเจนอามาโดนะปกติเนี่ยทุกสูตรของเราต่ำสุดคือ
โอ้โห ค่ะ
สามสามหนึ่ง ถ้าใครแบบว่าเป็นแฟนคลับผมนะจะรู้เลยว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับแต่ตัวนี้ครับ สองร้อยสี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์มีอยู่จริงนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าประจำขอราคาพิเศษหน่อยพี่บี
ได้เลยค่ะ ใครมีบัตรใบนี้อยู่นะคะ ลดไปเลยนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องจ่าย เหลือเพียงแค่
เออ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ลดไปอีกหนึ่งร้อยด้วยนะอ้าววัน่นี้รีบโทรมาเลยนะครับโหเรียกว่าหายคิดถึงเลยสำหรับแฟนๆโมโนแล้วเนี่ยแหมมีความสุขทุกครั้งเลยอะนะ
ใช โอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้แบบว่าพาลูกไปว่ายน้ำที่โรงเรียนนะก็ใส่เสื้อผ้าลูกใส่ยันไอเนี่ยไอ
<laughs>
surfboard อะไอแผ่นโฟมว่ายน้ำเขาได้เลยนะฮะกระเป๋าใบนี้จุใจจริงๆแล้วพิเศษเฉพาะโมโนนะครับวันนี้ซื้อ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ได้
สอง แถม หก เป็น แปด กระป๋อง แปด สายมิลลิกรัมแถมกระเป๋านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับแล้วตอนนี้ไปดูผู้ใช้จริงอีกสักคนแล้วกันนี่คือคุณตุ๊กตานะครับต้องบอกว่าคุณตุ๊กตาเนี่ยทำอาชีพนะครับก็คือเป็นเลขานุการตามนายนะผมเข้าใจเลยตามนาย <laughs> บางทีนายกินข้าวนะพนักงานก็ต้องตามไปนะเฮดก็ต้องตามไปพอตามไปบางทีเลิกดึกครับสี่ห้าทุ่มแล้วตื่นเช้าต้องมาเตรียมรถให้นายอีกเริ่มไม่ไหวครับใต้ตาค้ำเริ่มเป็นภูมิแพ้ภูมิตกครับแต่ทีนี้กินอิมูทุกวันครับจากที่ลาป่วยบ่อยทุกวันนี้เจ้านายชมเลยนะตุ๊กตาขยันนะเนี่ยนะป่วยยากขึ้นแบบนี้เอาโบนัสไปเลยอ่ะวันนี้นะครับอยากจะแข็งแรงแบบนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวแบบนี้ได้กระเป๋าใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่เอาไปช้อปปิ้งด้านในมันจุจริงๆนะใหญ่มากเลยนะฮะอ่ะรีบโทรมาเลยแล้วกันนะครับที่
อุ้ย
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้รับไปเลย แปด กระป๋องพร้อมของแถมนะครับโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้โทรมาก่อนเลยนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วต้องบอกว่าตัวนี้คิดถึงมากจริงๆคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะสรุปคุณเชนนี่เล่นอะไรกันแน่เดี๋ยวก็จะมีกระป๋องใหญ่เดี๋ยวจะมีกระป๋องเล็กไม่ต้องคิดเยอะครับอันนี้คุ้มที่สุดแล้วกระป๋องใหญ่ตอนนั้นคือเราจะปรับโครงสร้างถ้าเห็นเราสองคนขายกระป๋องใหญ่เมื่อไหร่ให้รู้เลยว่านั่นเราได้กำไร
อ่า
<laughs> แต่ถ้าเราขายกระป๋องเล็กๆแบบนี้แค่ค่ากระป๋อง food grade กระป๋องนมเด็กเนี่ยนะพี่บีจริงๆอ่ะเฉพาะค่ากระป๋องก็เกือบสามสิบบาทแล้วยังไม่รวมภาษีค่าฝาอีกนี่แล้วก็มีตัวแบบว่าตัวปิดอลูมิเนียมแบบนี้อีกนะครับเป็นสูญญากาศแบบนี้เพราะเราใส่ใจจริงๆคือถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ใจนะพี่บีเราทำเป็นกล่องกระดาษก็ได้แต่บางทีแบบว่าขนส่งบางทีเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะชื้นมีเชื้อราขึ้นมาเพราะฉะนั้นครับเราเน้นเลยครับว่าลูกค้าเราต้องได้ของดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพครบถ้วนก็บรรจุกระป๋อง
ค่ะ ค่ะ
food grade ให้เลยสองแถมหกมีอยู่จริงที่นี่แปดกระป๋องแปดเดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่นี่คือ หกสิบ วินาทีสุดท้ายนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับตามภาพนี้เลยเหนือกระเป๋าสวยมากเลยนะอยากให้ทุกคนได้ไปจริงๆแล้วมีแค่ on air นี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเห็น on air อื่นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราขายเนี่ยสองแถมหกไม่มีกระเป๋าแถมนะแต่วันนี้ลำเอียงนิดหนึ่งรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้ ห้า หนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดครับอีกคนหนึ่งคุณนิดคนนี้ครับเป็นแม่ค้าขายออนไลน์นะฮะก็เรียกว่าโอ้เนี่ยไลฟ์เก็บชั่วโมงเอาคูปองเอาอะไรก็แล้วแต่ไลฟ์ไปไลฟ์มาป่วยครับเพราะว่าภูมิตกพอภูมิตกเนี่ยเพื่อนเป็นหวัดนิดนึงเราก็เป็นตามแล้วก็ติดตามพอติดปุ๊บก็ต้องพักนานหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คุณนิดพอกินครับไปดูนี่ทุกวันนี้ยอดดีด้วยนะแล้วหน้าตาสดใส้ด้วยเพราะว่า
โอ
Immu Collagen เน้นผิวจากญี่ปุ่นด้วยนะครับเป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากญี่ปุ่นชนิดไดเปปไทด์บำรุงทั้งผิวผมเล็บนะครับวันนี้ย้ำโปรรอบสุดท้ายซื้อสองแถมสี่เชิญที่อื่นซื้อสองแถมหกเชิญที่นี่แต่วันนี้ครับใครโทรมาตอนนี้รับกระเป๋าฟรีอีกหนึ่งใบและนี่คือการบอกเบอร์รอบสุดท้ายนะครับโทรมาตอนนี้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด ตามภาพโปรโมชั่นนี้เลยนะครับยินดีกับ หนึ่งพัน สายที่โทรทันด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด